โอ้ ใครจะลอยบัวลอยเทียนลอยเคราะห์อะไรนะใครไปจุดไฟที่เทียนให้ก็หน่อยดิไฟที่เทียนยังไม่ได้จุดไว้เลยเทียนต้นใหญ่อะเผื่อใครก็จะลอยบัวจะได้นั่นได้ เขาไม่มีที่จุดไฟก็ลอยไม่ได้นะ ใครจะเติมน้ำมันตะเกียงใครจะทำบุญลงศพเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ทุกแผนกเลยตักบาตรสตางค์นะฮะ ความจริงตักบาตรสตางค์เนี่ยเป็น ของโบราณงานสมัยก่อนเนี่ยนะยังไม่มีอะไรอ่ะนะฮะ ตักบาตรสตางค์เนี่ยเป็นของยืนพื้นที่มีอยู่ตลอดเลยตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับ อาจารย์บุญรอด ชื่อไหมโบ <laughs> เขียนหน้าซองให้ผม อโมทนาสาธุ เชิญนะครับใครจะจองสำหรับข้าวหวานไว้นะ ฮะ อนุโมทนา นายทาบน้อยอิ่มนะกรรมการ 1,000 บาท แล้วก็ คุณพิภพคุณหนูคุณสายพินอ่วงสำเนียงอุทิศให้พ่อทองพูนอ่วงสำเนียง แม่เสลียมแม่ ฟักงามนะฮะ 5,000 บาทโมทนาสาธุครับ เรียนเชิญกันนะครับแผนกไหนก็ได้นะฮะตอนนี้ทุกๆแผนกนั้น เปิดหมดแล้วนะฮะ ทุกแผนกนั้นเปิดหมดแล้วนะครับก็เชิญได้เลยนะฮะทางหลังนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เห็นไหมล่ะ <laughs> ทุกๆแผนกเปิดหมดแล้วนะฮะ ขอมีภาพติดกับท่านสจ.ป้ายแดงคนนี้ก็ยังดี เชิญนะครับ เชิญท่านพุทธมามกาชนคนใจบุญทุกท่านครับขณะนี้ การประจำปี งานนมัสการ หลวงพ่อปู่ทองคำนมัสการหลวงปู่ชิดนมัสการหลวงพ่อสาย ของวัด บางปิ้งหมู่ที่2ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วันแรกเริ่มแล้วนะฮะวันแรกวันนี้นะฮะ ทุกแผนก พร้อมสำหรับทุกท่านที่ต้องการจะมาร่วมทำมหาตุ้ยอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวขอเสียงตรงนี้หน่อยนะ เอาเลิกเอาใช้หน่อยเอายังอ่ะหายเหนื่อยยังเอามา เชิญครับ เชิญท่าน โหลากิษณพงษ์ณรงค์ขาวพุ่มนะฮะท่านมหาตุ้ย วัด มันรับมาแล้วก็เอาไม่เป็นไรวิยาวัจกร วิยาวัจกร เบอร์2นะเบอร์1ท่านอดีตนายกสมนึกบึกเล็ก เบอร์2ท่านมหาตุ้ยเชิญครับ
ก็ ประเดิมงานวันแรกเนาะ เมื่อคืนนี้ดูเฟซคนเยอะตอนกลางคืน นะ คนมากเลยเมื่อคืนนี้ ได้สีสันงานวัด นะครับวัดบางปิ้งเรา นอกจากบารมีหลวงพ่อปู่ทองคำศักดิ์สิทธิ์บารมีหลวงพ่อสายหลวงพ่อชิดแล้วก็เป็นหลัก นะฮะบารมีหลวงปู่หลวงพ่อเป็นหลักให้ลูกหลาน ชาวตำบลนาดีเรามาหลายสิบปีตั้งแต่สร้างวัดสร้างวามา บางทีที่วัดอื่นก็เปิดงานนะครับไม่ค่อยได้เยอะขนาดเนี้ย ของเรานี่ยก มากันตั้งแต่เช้าของเราก็ทำครบ บวงสรวงบอกเทวดาก่อน นะ แล้วก็ได้รับความเมตตาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะทั้งฆราวาส ทั้งพระนะฮะหลวงพ่อที่เจ้าคุณพระธรรมวชิรานุ